อ๋อ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจมากั้น
ใช่ครับ
เออ
รถมอเตอร์ไซค์ผ่านได้ครับ ไม่ให้ผ่านแต่แค่รถยนต์
อืม นึกเสียวไหมตำเสียวน้ำไหม
ก็มีบ้าง
อ่า
ตำรวจเขามาวางเพราะว่าเขา วางทรายไง
กี่โมง
แต่ตั้งแต่เช้าแล้วก็ เองค่ะแล้วก็เวลา
เรียกว่าคนตักทรายที่หิวก็มารับข้าวที่นี่ได้
เน้นเน้นคนน้ำท่วม
ฮะ
เน้นเน้นคนน้ำท่วมอะค่ะ
เน้นคนน้ำท่วมนะโอเคครับ ตั้งแต่กี่โมงยันกี่โมงครับ
แปดโมงเช้า
แปดโมง
ยันเที่ยง
ยันเที่ยงนะโอเค
แล้วก็เวลาเนี้ยยังยัง ค่ะ
เพื่อใครจะมากินก็ได้ใช่ไหม
ใครก็ได้ค่ะที่มาคนที่น้ำท่วมอะค่ะ
จากจากที่ไหนครับเนี่ย
เนี่ยส่วนตัว
อ๋อ
เดี๋ยวพี่พี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่ออะไร
อันนี้รับบริจาคหรือว่าให้ลงทาน
อ๋อบริจาคค่ะเนี่ยเป็นโรงจานเอ้ยไม่ใช่เป็นโรงทานค่ะ เป็นโรงทาน
ไฟฟ้าล้มหรือสายไฟฟ้าแช่น้ำอย่าเข้าใกล้หรือสัมผัสให้รีบแจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ทันทีเพื่อดำเนินการแก้ไข สอบถามข้อมูลแจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้องหรือขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับไฟฟ้าได้ที่ที่ทำการไฟที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือช่างไฟฟ้าที่ชำนาญการเพื่อแยกวงจรชั้นบนและชั้นล่าง ควรอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าหรือระบบจำหน่ายในพื้นที่น้ำท่วมอย่างน้อย สองถึงสาม เมตรเพื่อความปลอดภัย หากพบเห็นสายชั้นล่าง และมีความจำเป็นต้องอาศัยอยู่รวมทั้งครอบครัว แช่น้ำแม้ว่าอุปกรณ์เหล่านั้นอาจอยู่เหนือระดับน้ำเนื่องจากอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้
ครับท่านรองพักยกใช่ไหมฮะ
ครับพักยกครับพักยกครับ
เดี๋ยว สักพักหนึ่งแล้ว
พักยก
ตักทรายนี่ท่านลงไปตักเองนี่ยิ่งกว่าวิ่งไหมฮะ
ครับ แขนล้าแขนล้าเริ่มล้าครับแต่ว่าตักมาประมาณเป็นอาทิตย์แล้วครับ
อ๋อ
ก็ก็นอกจากจะจะไปดูท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมอบให้ ร่วมนะครับดูแต่ละพื้นที่แล้วอย่างที่ผมเรียนก็คือ อำเภอเมืองพรหมบุรี เอ้ยอำเภอเมืองและอำเภอพรหมบุรีแล้วก็อำเภอท่าช้างนะครับ
ตอนนี้ก็เอาต้องเอาเศรษฐกิจไว้ก่อน
เศรษฐกิจเป็นหลักเพราะว่าหนึ่งก็คือท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสุพจน์ยศสิงห์คำเนี่ยบอกว่า เราต้องกั้นโรงพยาบาลนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับใช้เวลาเจ็บไข้
เรียกว่าตรงไหนที่ล่อแหลมนี่ต้องบล็อกไว้
ใช่ต้องบล็อกหมดเลยครับเมื่อบล็อกกันมาตั้งแต่ ตั้งแต่วันจันทร์นะครับที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่วันที่สามตุลาละเราก็จะพยายามบล็อกให้ให้ให้ดีที่สุดนะครับผม
ครับผมครับผม
อ๋อที่ว่ามันมีอยู่แล้วของสี่สิบสี่สิบกล่องของเจ้าหน้าที่
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอได้รอได้เพราะว่าตอนนี้ถ้ากินอันนี้ร้อน
ทำทำทำนักข่าวก็ต้องการ มามา
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยให้ใครก็ได้ ไปแถวไหนมาครับ
เมื่อวานผมไปที่ของพรหมบุรีตอนเช้านะครับเป็น
อ๋อยังยัง
กองทานครัวพระราชทาน
ยังปัก ยังยังปักหลักที่นั่นอยู่
นะครับของในหลวงแล้วก็ หลังจากนั้นก็ไปบ้านหม้อนะครับอบตบ้านหม้อนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็พอเสร็จอบตบ้านหม้อก็ไปอินบุรีนะครับไล่ตั้งแต่ชีน้ำร้าย แล้วก็ อบตชีน้ำร้ายอบต ท่างามอบต องค์การเทศบาลอินบุรีแล้วก็อบตน้ำตาลซึ่งแต่ละ คนก็จะแต่ละอบตและเทศบาลก็จะบล็อกกั้นนะครับตรงการกองมหาราช
ครับแล้ววันนี้ท่านรองก็ได้ยินข่าวเมืองก็เลยมาช่วยเมืองใช่ไหมนะ
ครับเมื่อคืนก็ได้ได้ประชุมกับทาง ได้คุยกับทางท่านสุภวัฒน์เตียนถาวรนะครับแล้วก็ท่านนายกเทศบาลเมืองนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านสุพจน์ยศสิงห์คำนะครับได้สั่งการให้ให้ผมนะครับ อ่าอ่าคอย อ่าบัญชาการแล้วก็ดูอ่าของของท่านมอบให้ผมนะครับอำเภอเมือง
แนว
อำเภอพรหมบุรี
ฝาครอบครองใช่ไหม
แล้วก็อำเภอท่าช้างนะครับซึ่งของ ของเมืองเนี่ยเราต้องการที่จะบล็อกให้อยู่นะครับเพื่อ
ครับ
บล็อกโรงพยาบาลนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่นะครับอ่าแล้วก็พื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอเมือง
โดยที่ไม่ให้เข้าเศรษฐกิจของ
ใช่ใช่ครับ
ย่านการค้าด้วยโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ด้านการค้าครับโรงพยาบาลด้วยที่สำคัญครับแล้วก็ ร่วมบูรณาการรวมทั้งอบตบางมันนะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อเมื่อวานก็อบตบางมันก็กั้นตรงท็อปนะครับ
ครับ
แล้วก็ยาวไปจนถึงการกองมหาราชหน้าศาลากลางก็อบจและหน้าโรงเรียนสิงห์ก็ร่วมกับ เทศบาลเมืองนะครับกั้นยาวไปตลอดแนวเพื่อบล็อก
วันนี้ก็คงปักหลัก
ศาลากลาง
ดูที่เทศบาลเมืองก่อนใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม
ครับครับขอบคุณครับท่าน
ครับ พอพอ
<laughs>
เดี๋ยวนี้ครับคุณป้าเทศวาส เย็นดิ เนี่ยเรากำลังดีดแน่เลยเนี่ย
อ่าครับกระจกให้ให้ลงครับ รองผู้การด้วย
น้ำลดแล้วล่ะ <laughs>